สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขวนครับ เจอกันกับผมบาวซิดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้มาตอนเช้าครับมาหกโมงเช้าครับมื้อนี้มาลุ้นน้ำกันครับว่าเช้านี้สิเป็นตะมานบ่ครับเห็ดละโงกก็ได้ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมานครับพี่น้องนี่ครับ เช้านี้ก็ได้เจอแล้วครับ นี่ครับ ดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับเช้านี้ที่มายังบ่ได้ยังครับ นี่อีกดอกนึงครับ ละโงกสวยๆครับ นี่ครับ สีเหลืองบานครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยนี่ครับ สีเหลืองบานต้องแยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกครับ สองดอกครับ ถ้าเป็นดอกบานนี่สิเก็บบ่เบิดครับพี่น้องที่เหลือไว้บ้างครับ ตัวนี้สิบเอาครับ เห็ดไข่ดอกน้อยครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ทีนี้อีกดอกนึงครับ ดอกนี้สวยๆเลยครับ เห็ดไข่ครับ ฝนตกมันเลยเปื้อนครับพี่น้องมันครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ดอกนึงอยู่นี่ครับ สองดอกสวยๆครับเห็ดไข่ครับนี่ครับ สวยๆครับพี่น้องละโงกครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ นี่เป็นมือที่สิบสามแล้วครับที่เห็ดละโงกออกครับ นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง เบิ่งบ่ออกเลยว่าเป็นละโงกครับ ฝนตกหลายครับอันนี้ โอ้ นี่ครับ เนื่องจากพายุเข้าเมื่อคืนนี้ เฮ็ดก็เลยสิเบิ่งยากจักหน่อยครับ นี่อีกดอกนึงครับ สวยๆครับ อ้าวสองดอกสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ว้าว คิดว่าสิบ่มี ยังหลงเหลือให้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกงามกับอีกหนึ่งไข่ อีกสองไข่ครับ อยู่ห่างกันครับช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปบ่าวซิดครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุภูสุคนที่ติดตามและให้กำลังใจครับ ขอบคุณสิ่งดีๆที่แนะนำมาครับ นี่อีกสามไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ บอกซิดว่าสองที่แท้มันมีสามครับ นี่ครับ ดอกบานครับ นี่ครับ อยากกินส่วนเหมือนเดิมครับ นี่ก็ดอกบานครับ นี่ครับ ดอกบานสวยๆครับ ดอกนี้ครับ ดอกนี้สิบเอาครับเพราะว่างามก็บเอาครับขึ้นราแล้วครับ นี่ไข่ยังครับ สีเหลืองครับ อีกดอกหนึ่งสวยๆครับพี่น้อง สองดอกสวยๆครับ โอ้โห ล่มหมดสองเลยพี่น้อง นี่ครับ สีเหลืองบานครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งดอกครับ สองดอกน้อยครับ นี่อีกครับ โอ้ นี่ครับ ดอกสวยมีอยู่ครับ สองดอกสวยๆครับ สีเหลืองครับ กับดอกบานอีกดอกนึงครับ หนึ่งดอกครับ สวยๆครับ นะครับ หนึ่งไข่ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ เห็ดไข่ดอกนี้ครับ สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆครับ เห็ดไข่ครับ หนึ่งดอกสวยครับ นี่ครับ สามดอกน้อยครับ ถึงสีน้อยแต่ก็น่าเก็บทั้งสวยด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง ยังงามอยู่เลยครับ โอ้ดอกที่สามติดหากไม้ครับ สองดอกนี่ครับพี่น้องโอ้ย ดอกนี้จะเอาไปได้แล้วครับ ได้ดอกเดียวนี่ครับ นี่ครับ สีเหลืองครับ นี่ดอกนะครับสีเหลืองครับอันนี้ก็ได้ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ สองดอกครับพี่น้อง หนึ่งดอกนึงครับ หนึ่งดอกนึงครับ สามดอกครับพี่น้อง ดอกที่สี่อยู่ไกลจังหน่อยครับ ยังพอมีให้เห็นได้เก็บอยู่ครับวันนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกนะครับดอกที่สี่ครับ สีเหลืองครับอยู่ใกล้กันครับ แตกครับ นี่ครับ หนึ่งดอกสวยๆครับ นี่ครับ ดอกบานครับ นี่ครับ อยากกินส่วนเหมือนเดิมครับ ไข่ครับ นี่ครับ สองดอกสวยๆครับพี่น้อง เบิ่งคือสิบออกเลยครับว่าเป็นเห็ดละโงกครับเพราะว่าฝนตกใส่ครับ ก็สิเอาขี้ดินออกเท่าที่สิออกได้หลายที่สุดครับ ดอกนี้สิได้แต่ดอกครับ ส่วนตีนสิปาดออกครับ นี่ครับ เห็ดไทยครับพี่น้องนี่ครับ ไทยครับ นี่ก็เห็ดไทยครับ นี่เป็นเห็ดปวกครับ นี่ครับเห็ดปวกครับ สีเหลืองครับพี่น้องสามไข่ครับ ชัวร์ครับสีเหลืองชัวร์ครับ ยามนี้ต้องเช็คให้แน่นอนครับพี่น้องเพราะว่า เห็ดวายแล้วบางเทื่อมันอาจสิบ่แม่นไข่เห็ดละโงกก็ได้ครับ แต่ที่บอกซิดว่าชัวร์แน่นอนคือนี่ครับ ดอกบานครับ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับ เอาแค่ดอกเดียวครับดอกนี้เอาไว้ครับ ครับพี่น้องเห็ดละโงกครับ สีขาวครับโชคสองชั้นครับพี่น้อง นี่ละโงกครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเพิงเข่าครับ นี่ครับ โอ้ยังบ่เบิดเลยครับพี่น้องนี่อีกครับเห็ดเพิงเข่าครับ แล้วก็นี่อีกครับละโงกครับ นี่ครับ อืม เก็บสิครับทีนี้ นี่ครับ โอ้คิดว่าสิบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง ยังเจออยู่คือเก่าครับ ฝนก็ยังตกอยู่ได้พี่น้องเลย นี่ครับ เก็บเห็ดมือนี้สิบ่งามบันไดครับพี่น้องเพราะว่าฝนตกครับ เห็ดเก็บเห็ดตากฝนต้องเอาไปล้างอยู่บ้านอีกครับ นะครับ บ่คิดว่าสิเจอครับ นี่อีกดอกนึงครับ สิขอเก็บแต่เห็ดละโงกซะก่อนครับพี่น้องเห็ดเพิ่งเก็บน้ำลังครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ใจคือกัน นี่ครับ อันนี้ดอกบานครับ ดอกบานเก็บก็แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นการเก็บเห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งข้าวครับ สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ บ่คิดว่าสิได้เห็นโศกสองสั้นแบบนี้ครับ ถึงสิบโบราณมื้อนี้ก็พอได้เก็บอีกครับเป็นอีกมือหนึงครับ นี่อีกมือหนึงครับ ยุงก็หลายหลายครับพี่น้องเลย นี่ครับ ดอกน้อยหนึ่งดอกครับ เห็ดไข่ครับ สวยๆครับ แล้วก็นี่อีกดอกนะครับ หนึ่งดอกสวยๆครับ เห็ดไข่ครับน้องนี่ครับ นี่อีกครับ เป็นเห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้ครับโอ้ยสวยมากสวยมากครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ดอกน้อยครับ ดอกบานหนึ่งดอกครับ นี่ครับ ดอกโงกดอกนึงครับ สองดอกครับ ดอกใหญ่กับดอกน้อยครับ เกิดในห้างไหมพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว ถ้าเกิดในห้างไหมนี่อยากเอายากอยู่ เอาเอาวอมันออกก็ได้บาทนี่ เกิดแบบนี้ก็ได้ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้สวยๆเลยครับ นี่ครับ ดอกโงกอีกดอกนึงครับ มันก็ลายมือแล้วมันก็เบียกออกเป็นหมู่ปันไดครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับดอกนึง อยู่โดโดดอกนึงครับ <laughs> นี่ครับ นี่ไข่นึงครับ ดอกนี้เริ่มบานแล้วครับ นี่ครับ พอดีงามครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ สามดอกครับ นี่สอง อีกดอกนึงอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ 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 สามดอกครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นสี่ดอกครับ เห็ดละโงกดอกนึงครับ โอ้ย เก็บเห็ดละโงกแล้วก็เบิ่งดูพี่น้องนี่เพิ่นยืนเฝ้าครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ดอกนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยสวยมากสวยมากครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ ลูกโงกเหลืองน้อยครับ อยู่ใกล้เห็ดไข่นี่แหละครับ อ่าเอาไปดอกครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ สรุปผลงานของบาวซิดมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นเห็ดละโงกครับทั้งหลายครับเห็ดไข่ครับปนเปมาน้ำครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุคนที่ติดตามและให้กำลังใจบาวซิดครับ ขอบคุณท่านที่อยู่ต่างแดนที่เขามาให้กำลังใจบาวซิดครับ สำหรับคลิปนี้ผมบาวซิดกสิขอจบคลิปไว้สมีแล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ